ร้องเพลงรอบเดียวเลย
อันนี้สั้นเลย ไม่ติด
โอ้ไล่ไล่ไล่
มัน
โอ้มันลาย ที่กัน
มันสั้นไอ้ดูนะมันสั้น
เออ อ่า หนึ่งสองสามเดี๋ยวแม่ร้องเพลง Happy Birthday เสร็จพี่เจ้าวางโทรศัพท์ก่อน
ไหนไหนแค่ไหน
อ่าหนึ่ง
มันจะถ่ายคลิป
อ๋อจะถ่ายคลิปโอเคได้อ่ะหนึ่งสองสาม
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
เนาะพี่ต้องพูดว่า
Happy birthday
day to me
Birthday to you.
to you. Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอากี่รอบ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ดู
เย
เอ้ย้
เอามีความสุขมากๆนะคะพี่น้องพีทกับแม่ป้อม
ไหนๆขอกินเชอรี่สักหน่อย
โอ้ ลืมถ่ายไว้ลืมถ่ายไว้
นั่นแหละแม่หยิบวิดีโอพอดีเลยไม่ทัน
ไม่ ลืมถ่ายไว้ เอาพูดใหม่สิพูดใหม่สิพูดให้พี่มุกดูสิ
เอาพี่นะวะ
อ่า
เดี๋ยวนะแป๊บนึงแป๊บนึง
อ่ะเร็วขอกินเชอรี่สักลูกพูดใหม่หยิบใหม่เดี๋ยว
หยิบใหม่แล้วกิน
หยิบลูกใหม่
หยิบใหม่แล้ว
ไปก่อนกินอัน
เลย
ก็
นั้นไปก่อนกินไปก่อน
กินอันนี้ก่อนแล้วก็หยิบลูกใหม่ไหนขอกินเชอรี่สักลูกแล้วก็หยิบใหม่เลยอวดพี่มุก
กดพี่มุกเดี๋ยวส่งไปให้พี่มุกดู
เอาปะ
เอารีบกินรีบกิน
อือฮึ
เอาวางวางวางแล้วหยิบลูกใหม่มาแล้วโชว์พี่มุกเลย
ลีลา
เออ
เอาหยิบลูกใหม่มา เอาหยิบไป
เอาหยิบไปหยิบ เอายกโชว์กล้องเลย
เจ้ากล้องที่แม่
รสชาติมันแปลกๆอ่ะ
อร่อยไหม
ไม่เหมือนไม่อร่อยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวร้านเค้กได้ยินนะ
นี่ลงเฟซไม่ได้
เหมือนไม่อร่อย
มันก็รู้สึกเองอ่ะ
ถ่ายรูปได้ยินแต่เสียงแม่มัน
แล้วเสียงมัน
อืม
ว่าไม่ร่อยหรอก พิษอมยังวันนี้
รสชาติมันแปลกๆอ่ะ
ไม่อร่อยจริงนั่นแหละ
ไม่รู้มันรู้สึกเอง
นี่อันนี้อะไรมามั้ง
อร่อยไหม
เออ อยาก
ถ่ายทิ้งเลย
รสชาติแปลกๆอ่ะ
Day to you.
ไม่อร่อยจริงนะ
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ของฟิตนี่
เออเพลงนั้นตามหลังพอดีเลย เป๊ะเลย
มีความสุขมากๆนะคะเป็นน้องพีชกับแม่ป้อม
เอา
จะส่งให้แม่ป้อม
ว่า
ส่งทางไหนส่งทางเฟซได้ไหม
เอา นี่ข้างในไปไหนเนี่ยนี่
ตัดอันนี้ก็กระลุย
แม่เขาแม่
ยกไปเรื่อยๆได้นะ
เขาลืมใส่ตาตรงนี้
ท่ามอะไรที่กินอันนี้
ก็ลืมสายตาอ๋อ
โชดจะกินอันไหน
เอาตามีข้างเดียว
กินอันไหนก่อน
อันนี้
จะกินเรนโบว์อ่ะ
อ๋อนี่ก็ตัวเองยกไปตัวเอง
อันนี้ใส่ตู้เย็นไว้ของแม่วอม
เอาพี่ป้อมไม่กินเอาไปกลับไปกินบ้านดิ โอ้เธอไม่รู้ตรงนี้เยอะแยะ
ทำไมมันนุ่มอ๋อเป็นไอ้ขนมปังแล้วมั้ง
ช่วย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 
อ้าว
เออเดี๋ยวก่อนเถอะนะเอาได้
มีกระดาษชู่ไหม
นู่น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 ที่แม่ที่แม่
ไม่มีกระดาษทิชชู่ก็มีอยู่
โอ้ยเลอะ
ที่แม่ที่แม่
มามามาแม่ช่วยเช็ด ขนมเค้กได้ประเดิมกินไอ้โทรศัพท์ได้กินขนมเค้กก่อน
เอาวะ ไหน ไปเอาถ้วยลูกเล็กมาก่อนไปเอาช้อนเอาโทรศัพท์วางก่อนแล้วไปเอาถ้วยมาไป
ไปเขาด้วย เออเอาจานไปใส่ไป
ช้อนนะ
ด้วย
ไม่เอาช้อน
วางไว้ตรงนี้ก่อน
เอาไป
นะช้อนของโซ่ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยดู